ก่อนนอนสักตาก็แล้วกันนะรีแลกซ์ทางนี้เป็นเกมแบบสบายสบายเฮ้ยจะแม่เห็นคุมผ้าห่มก่อน โอ้ยเนียนจัดนะครับท่านผู้ชม ไม่มีใครรู้หรอกแบบนี้
เฮ้ย ทำไมผ้าห่มมันพองๆแล้วนั่นเสียงอะไรอ่ะ แหมเนียนจัดซะด้วยนะเล่นเกมในผ้าห่ม ทำอะไรเต็ม
กำลังจะนอนครับ
วันศุกร์แล้วทำอะไรกันดีอะ
มันแน่นอนอยู่แล้วยำโลเล่นเกม
เฮ้ยเดี๋ยวไปหาที่บ้านแล้วกัน
เออได้ได้ได้
แต่เล่นแป๊บเดียวนะเดี๋ยวมาเล่นที่สวนต่อ
เออดูอารมณ์ก่อน
แดดแรงจริงๆเลย
เธอก็ไปอยู่ประเทศอื่นดิเอ้า
เออเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะ
เออเออเดี๋ยวเราอาบน้ำก่อน
โอเค คุณย่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วตินอยู่บ้านไหมคะ
เออย่าก็ไม่รู้เหมือนกันมันมาหรือยังนะ
จะไม่รู้ได้ยังไงคะอยู่บ้านเดียวกัน
เอ๊ะคนจะไปรู้ได้ยังไงไม่ได้นั่งเฝ้า
โดนดูอีกแล้ว
ไปขึ้นไปดูเองเลย พูดให้มันมากความไปได้ อยู่บ้านเดียวกันน่ะจะให้รู้ทุกเรื่องไหมเนี่ยฮะ ข่าวก็มีอะไรก็ไม่รู้ เซ็งจริงๆเลยใช่ไหมเจ๋ง รู้รู้รู้สวัสดีลูกมา รู้ไหมครับรู้ไหมอ่ารู้อ๋อรู้ใช่ไหมลูก
เต็มเต็มกราฟอะวันเนี้ยวันศุกร์แม่กลับดึกด้วย
โดนบ่นทุกวัน เต้นอยู่เปล่า
อยู่ข้างเลย
ไปเล่นที่สวนกันเพื่อน
เห็นไหมทำอะไรอยู่ ล็อกอินผ่านเฟซบุ๊ก
ไปดิเพื่อนๆมารอแล้วน่ะ
น่ารำคาญอ่ะ คุยกับลิงไปก่อนปะนั่นน่ะเหงาอ่ะคุยไป
ให้เราคุยกับลิง
เออคุยไปไหนทำหน้าเหมือนลิงดิ
เฮ้ยคนนะไม่ใช่ลิง
เออวันนี้ขอเล่นเกมแป๊บแม่ก็ไม่อยู่บ้านแหละ
ตาเดียวนะเดี๋ยวนั่งรอ เฮ้ยสามชั่วโมงแล้วเนี่ยยังไม่ไปไหนเลยเล่นมากปวดตาตาบวมนะเฮ้ย
อุ้ยยำโลมันโหน
อ่ะดูเวลาสินะทุ่มครึ่งแล้วตั้งแต่ห้าโมงยันทุ่มครึ่งเนี่ยโอ้ยกลับบ้านดีกว่า ไม่ได้ไปไหนเลย
เจอกันพรุ่งนี้เล่นด้วยแน่นอนเพื่อน
เออพรุ่งนี้ค่อยใหม่อีกทีตีแบตนะ
โอ้ยเด็กผู้หญิงนี่กิ๊กก๊อกกุ๊กกิ๊ก
โอ้ยวันนี้ดึกมากมากสงสัยเด็กอ้วนนอนแล้วแน่เลย อะไรอ่ะ ยังนั่งเล่นเกมอยู่เหรอไม่บอกไม่ห้ามเนี่ยนะเป็นแบบนี้ทุกคนเลยเด็กเตนเตนกี่โมงแล้วครับทำไมถึงยังไม่นอน
เข้าไปเฮ้ยคนแป๊บนึง
ได้ยินไหมที่แม่บอกอ่ะ นั่งเล่นเกมอยู่ได้
โอ้ยหนูไม่ได้นั่งเล่นหนูนอนเล่น
เออจริงนอนเล่นเอ้ยยังจะมาเถียงอีกเหรอไปเลยไปอาบน้ำกินข้าวหรือยัง
กินข้าวแล้วครับ
เล่นแต่กี่โมง
เพิ่งเล่นเมื่อกี้
จริงเหรอ
จริงครับ
แล้วก่อนหน้านี้ทำอะไร
ก็เล่นเกมสิครับเฮ้ยไม่ใช่ก็เล่นกับยำลงไงครับ
อ๋อยำโลเพิ่งกลับไปอ่ะลูก
ใช่ครับ
เฮ้ยนี่มันห้าทุ่มกว่าแล้วนะยำโลเพิ่งกลับตินตินวันหลังอะบอกเพื่อนนะอย่ากลับดึกมันอันตรายเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
โอ้ยไปไปอาบน้ำกันแล้วไปเร็ว
โอ้ยแม่ไม่เข้าใจทีมเลย โอ้ยวันศุกร์แทนที่จะได้ดึก
จะดึกขนาดไหนตีสองเลยไหมพี่
ได้เหรอครับ
โอ้ยแม่ประชดไปเลยเร็วๆเข้า
โอ้ยก็นึกว่าพูดจริง
ไปไปเดี๋ยวชาร์จแบตให้ไป
โอ้ยเซ็งจริงๆเลยวันศุกร์หันษาจบกัน
นั่นแน่รู้จักสุขหันษาด้วย ต้องควบคุมแล้วไม่งั้นตาเจ็บเคยดูข่าวเล่นเกมมากๆสายตาจะเสียเอาเล่นได้นะแต่ก็ต้องเป็นเวลาเดี๋ยวจะหาว่าแม่ไม่ให้เล่นเลยไม่ใช่ ไปไปนอนไว
โอ้ยแม่พูดเสียงดังนอนไม่หลับแล้วเนี่ย
ๆไม่เกี่ยว
โอ้โหแล้วถ้าเพื่อนขาดเราจะเป็นยังไงเนี่ยเจอกันนะสหายพวกนี้ แม่บังคับขัดไม่ได้เดี๋ยวโดนด่าอืมอืม
วันนี้พินนั้นน่ะน่าดูเจ้าอ้วน ไม่มีใครอยู่บ้านเลยดีและไม่โดนคุณย่าบ่นตินตินรอข้างล่างนะเฮ้ยเงียบกริบอย่าบอกนะเล่นเกมอยู่อ่ะขึ้นไปดูหน่อย ตินทำอะไรอยู่ อะไรเล่นอีกแล้วเหรอ ข้าวพ่ออ่ะกินหรือยัง
เออกินแล้วเมื่อเช้าอ่ะ
เฮ้ยนี่มันห้าโมงเย็นแล้วนะ
แล้วยังไงเราไปที่ safe zone เลยเพื่อน
เฮ้ยตินตาไปโดนอะไรมา
โอ้ยจะไปโดนอะไรแล้ว
แต่มันดำๆนะที่นัดก็น่าไปตีแบด
โอ้ยยุกยิกโอ้ยจะบ่นอะไรเนี่ย
มันดำจริงๆนะขอบตา
จริงเหรอ
อืม
แต่มันก็แสบๆอยู่นะตอนนี้คันๆ
ตาแห้งเปล่าจ้องโทรศัพท์มากเกินไป
เดี๋ยวน้ำเทใส่ตามันก็ชื้นละ
เฮ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอ
มีสิ
สรุปจะตีไหมแบตอะ
ไม่อะลงแรงอยู่
ระวังนะเล่นมากจะเจ็บตาเอา
เจ็บตาก็ไปหาหมอสิเฮ้ยเรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่จะมีโรงพยาบาลไหมทำไมอะ
เออเตือนไม่ฟังคอยดูเหอะไปดิติน
ยำโลเราว่าเราพูดชัดแล้วนะอืม
เออไปตีกับเพื่อนคนอื่นก็ได้
เออพรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอกันแน่
พรุ่งนี้นะถ้าไม่ไปไม่มาชวนอีกแล้ว
เด็กผู้หญิงนี่ขี้งอนดีจริงๆมาเลยเพื่อนปะ วันเสาร์คงไม่มีใครมาขัดสินะเต็มเต็มคืนนี้แม่ออกไปเที่ยวกับเพื่อน ต้องเจอไรเฟิลของพี่ติน บอกแล้วทีมขาดเราไม่ได้เราพูดถูกแล้วด้วย
โอ้ยง่วงจริงๆจะกลับบ้านเพื่อนก็ชวนคุย เด็กอ้วนนอนยังเนี่ย มาทีไรก็เล่นแต่เกมเวลาเรียนนะให้ตั้งใจเหมือนเล่นเกมที่หนึ่งชัวร์ลูกแม่ตินติน เล่นนานหรือยังครับ
ตั้งแต่เมื่อเช้าครับเฮ้ยไม่ใช่ เพิ่งเล่นเมื่อกี้เองครับ
สรุปยังไงแน่เมื่อเช้าหรือเมื่อกี้
เวลามันก็เป็นแค่ตัวเลขอย่าไปสนใจเลยครับ
ไหนเล่นยังไง
ก็ต้องแบ่งเป็นสองสามฝ่ายอะครับแม่เพราะว่าเกมนี้เล่นยากหน่อยแม่เข้าไม่ถึงแล้วครับต้องระดับเซียน เหยียดเหยียดเหยียดคิดที่เจ็ด
ระดับเจ็ดเนี่ยนะ
ไม่ใช่ครับหมายถึงหนูฆ่าที่เจ็ด
ไม่เข้าใจหรอกในเกมเหรอ
ใช่ครับฆ่าคนในชีวิตจริงก็ติดคุกเสียบ
อ่ะแล้ววันนี้ยำโรมาเล่นด้วยหรือเปล่า
มาแล้วครับกลับไปแล้ว
กลับดึกเปล่า
ไม่ดึกครับกลับตั้งแต่เช้า
อ้าวกลับเมื่อเช้าก็ไม่ได้เล่นกันนะสิถ้างั้นน่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ค่ะแม่
แล้วตาไปโดนอะไรมาดำๆ
หนูนอนเยอะไปหน่อยสงสัยขี้แมงวันเหรอครับ
ไหนแม่ดูสิ เฮ้ยนี่มันขอบตาดำนอนดึกนี่
โอ้ยไม่จริงหรอกนอนเล่นเป็นเวลา
ไปเลยไปเลย ปิดนอน
โอ้โหวันเสาร์จบกัน
ไปไปเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ นี่มันชุดเมื่อคืนนี่อาบน้ำไม่ยังแต่เช้า
ยังสิครับ
โอ้ย ทำไมตินตินเป็นคนแบบนี้ติดเกมมากเกินไปแล้วลูกแม่ไม่อยู่ไม่ดูแลตัวเองเลย พรุ่งนี้หยุดเล่นเกมเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไปหาหมอตาอักเสบเที่ยงคืนพอดีเป๊ะรถฟักทองมารับแล้วเนี่ย
แม่แสดงว่าเพิ่งดูซินเดอเรลล่ามา
ไปไปไม่ต้องคุยเยอะลุกมาเลย
ก่อนนอนสักตาก็แล้วกันนะนี่แหละ ทางนี้เป็นเกมแบบสบายสบายเฮ้ยเดี๋ยวแม่เห็นคุมผ้าห่มก่อน โอ้ยเนียนจัดนะครับท่านผู้ชม ไม่มีใครรู้หรอกแบบนี้
เฮ้ย ทำไมผ้าห่มมันพองๆแล้วนั่นเสียงอะไรอ่ะ แหมเนียนจัดซะด้วยนะเล่นเกมในผ้าห่ม ทำอะไรเต็ม
กำลังจะนอนครับ
ทันไหมแบบเนี้ยถามจริง
แม่ครับปิดไฟเลยคนกำลังจะนอน
นอนต้องกอดแท็บเล็ตด้วยเหรอ
เฮ้ยดีไปทำไมเนี่ยพรุ่งนี้ต้องเล่นได้โอ้ยเจ็บตาจังเลยไฟไม่มีใครปิด
เฮ้ยนอนเลยนะเขาปิดแล้วน่ะ
ครับ นอนก็ได้พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
ระบายสีนี่แหละเจ้าอ้วนจะได้อ้างไม่ได้เล่นด้วยกันที่นั่นไปเลย เตนอยู่บ้านเป้าระบายสีกัน ทำอะไรอยู่อ่ะ
เล่นเกม
เล่นเกมอีกแล้วเหรอ
วันนี้เราไม่ออกไปไหนนะ
ไม่ต้องออกระบายสีกัน
เฮ้ยมาเพนนี่เลยเหรอ
อืม เฮ้ยตินตาไปโดนอะไรมา
จะไปโดนอะไรแล้วตามันก็อยู่ที่เดิมอะ
นอนดึกเหรอเมื่อคืนอะ
จำไม่ได้อะนอนกี่โมง
น่าระบายสีการแปลกระดาษให้หน่อย
โอ้ยยมโลอย่ายุ่ง อุ๊ยรู้สึกแสบตายมโลแสบๆยังไงก็ไม่รู้อะระคายเคืองในตา
เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปนอนพักตรงนู้นแป๊บนึงนะ
อืม
ฝากเล่นให้หน่อย
เจ็บตายังจะห่วงเล่นอีก
อุ๊ยมาแสบมากเลยอะคันๆข้างในโอ๊ยแสบ
เป็นไงมั่งตินไหวเปล่า
ไม่ค่อยไหวอะเอ้ย
เฮ้ยตินตาแฉะด้วยอ่ะ
น้ำตาไหลไม่หยุดเลยปวดมากโอ๊ยแสบเจ็บตา
เออเดี๋ยวนอนรอตรงนี้ก่อนนะไปหาคนมาช่วยก่อน
เออเร็วๆโอ๊ยแสบตาไม่น่าเล่นเกมเยอะเลยโอ๊ยปวดตาเป็นไรเนี่ยโอ๊ย
อาติคะตินเจ็บตาเร็ว
เอาไหนไหนไหนไปดูซิ
โอ๊ยปวดตา
เป็นไงบ้างลูกไปแล้วแล้วนะคะไปหาหมอลุกลุก
โอ๊ย
ผลจากการเล่นเกมมากเป็นแบบนี้ไงไปไปเร็ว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 
อ้วนเอ้ยควรเล่นเกมแต่พอดีจะได้ไม่เจ็บตาเหมือนตินตินนะคะตินรอด้วยเดี๋ยวไปเป็นเพื่อน
สนุกไหมครับเพื่อนๆหนังสั้นสอนใจตอน
เล่นเกมมากไปจนเจ็บตาอันตรายจากโทรศัพท์ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะตินตินแอบดูโทรศัพท์ที่ไหน
โอ้ยอย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วย อุ้ย
ไหวไหม
ไว้อ๋อ
<laughs>